เพราะฉะนั้นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่รักทั้งหลาย ทั้งโลกเนี่ย โลกนี้และโลกอื่น <laughs> เพิ่งฟังเนาะ แต่หากมีสัญญาณมาว่า มีผู้พยายามที่จะทำลายพระพุทธศาสนา ให้สูญสิ้น จากผืนโลกใบนี้ นี่นะตั้งแต่ทุกๆผืน ให้บอกกับตัวเองในใจ ดังๆหน้ากระจกว่า ไอไม่กลัวอยู่ แล้วบอกกับตัวเราแล้วก็ ทุกๆคนว่าต้องสู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ นี่นะโครงวามัญชาบวชสามเณรล้านฟื้นฟูพุทธศาสนานี่ลุยเลย นี่จ้ะ นี่นะลุยเลยนะ เอามาบวชเป็นล้านเลยนะดีไหม นี่จ้ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นี่นะ กับผู้ที่ละโลกไปแล้วเนี่ย มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา ทำบุญปุพพเปตพลีเนี่ย อุทิศให้กับผู้ที่ละโลกไปแล้ว และต้องทำอยู่ในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ นักเรียนตามตามไหมจ๊ะ เพราะนั้นพระพุทธศาสนานี่จึงมีความสำคัญต่อ ทุกๆคนในโลก และควรเป็นศาสนาประจำโลก เรียนตามทันไหมจ๊ะ เพราะทำบุญในแหล่งอื่นนี่ ไปไม่ถึง นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ นี่ต้องแหล่งแห่งเนื้อนาบุญเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายต้องพึง อบรมพร่ำสอน ลูกหลานเหลนให้ดี ว่าให้มีใจรักในพระพุทธศาสนา อย่าเปลี่ยน ความเชื่อความนับถือจากพระพุทธศาสนาไปเป็นอื่น ไปเป็นความเชื่ออื่น เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อชีวิตลูกหลานและบรรพบุรุษ ตั้งแต่บิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นต้น จะไม่มีใครทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เลย จะไม่มีแหล่งแห่งเนื้อนาบุญ ที่เราจะทำบุญ ปุพพเปตพลีได้ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญจะต้องปลูกฝังนะจ๊ะ ประเดี๋ยวนี้คุณพ่อแม่ยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญตรงนี้นะบอกเอาแล้วแต่เขาเขาโตแล้วเขาไปคิดเอง ตัดสินใจเอง เรื่องอื่นแล้วได้จ้ะ แต่ถ้าเรื่อง พระศาสนาตรงนี้นะจ๊ะ ไม่ได้ มันอันตรายอย่างที่ได้กล่าวเอาไว้นี่แหละ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ เพราะว่า ชีวิตในปรโลกเนี่ย มันยาวนาน นานทั้งเกินคาดทั้งเข็มขัดสั้นและเข็มขัดยาว นี่นะกับทั้งคาดไม่ถึง นี่จ้ะนักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ถ้าสุขก็สุขนานถ้าทุกข์ก็ทุกข์ สุขก็สุขกว่าตอนเป็นมนุษย์มากถ้าทุกข์ก็ มาก นี่อย่างทั้งเข็มขัดสั้นและเข็มขัดยาว นี่เนาะ นักเรียนตามทันไหม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องปลูกฝัง ความเชื่อที่ถูกต้อง ให้กับลูกหลานเหลนทุกทุกคน นี่จ้า สำคัญนะ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ครูใหญ่ว่าอะไรจ๊ะ ต้องทุกๆคนเลยเว้นได้ไหม เว้นไม่ได้ต้องปลูกฝังบ่อยๆ นี่นะภาวิตาภาหุลิกตานะ ไม่ใช่นานๆปลูกนานๆฝังที อย่างนี้นะ มันจะไปซึมซับได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปครองเรือน จะไปแต่งงานกับใครก็ตาม แต่งได้ โดยสอนลูกหลานว่า ถ้า เรารักเขา นี่นะจ๊ะ ต้องเอาเขาเนี่ย มาอยู่ในความเชื่อของเรา ต้อง นี่ ให้เป็นพุทธมามกะเป็นชาวพุทธ ถ้าเรารักเขานะ และแอนถ้าเขารักเราจริง เราชวนเขามาอย่างไรเป็นกัลยาณมิตรให้เขาอย่างไรเขาก็ต้องทำตามเรา ถ้าไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ชิว เออ ชิว นี่นะ ดีดทิ้งไป ปัดทิ้งไป เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของเรา เพราะเราจะต้องเป็นคู่บุญคู่บารมี มันถึงคู่สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกัน นี่นะสำคัญนะ ไม่ใช่เพราะเขาชวนเราให้ไปเปลี่ยนไปสู่ความเชื่อทางนู้น ซึ่ง ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไม่ได้มันอันตราย มันอันตรายนะจ๊ะ นี่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นนี่ควรจะให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนา ประจำโลกประจำชีวิตของทุกๆคนในโลกเลย ด้วยประการฉะนี้แหละ นักเรียนตามทันไหม นี่นะแล้วกว่าจะมีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันสิยากมากเลย อย่างน้อยท่านต้องสร้างบารมีถึง กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง จะยาวนานมากเลย และเราก็ต้องได้เคยสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนามายาวนานเหมือนกัน นี่สำคัญนะสำคัญ สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นนี่ต้องอบรมพร่ำสอนบ่อยๆเนืองๆกับลูกหลานตรงนี้ให้ดี นี่นะอย่าไปปล่อยตามใจเขานะ ไม่ถูกหลักวิชา นี่จ้ะ นี่ด้วยรักและห่วงใยนะ หืม ถึงไหนแล้วลืมไปเลย เดี๋ยวนักเรียนตามทันป่ะจ๊ะเนี่ย นี่นะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะสำคัญสำคัญ อย่าไปคิดว่าเขาโตแล้วก็ตัดสินใจเองไม่ได้ เรื่องนี้เราต้องอบรมพร่ำสอนให้เขาต้องตัดสินใจให้เขา เพราะฉะนั้นต้องพา บุตรหลานเหลนเนี่ยเข้าวัดตั้งแต่ยังเยาว์วัยตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลย นี่นะ แล้วต้องอย่างนี้ต้อง โอลี่เลยอย่างเดียว นี่ ตามทันไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ซ้ำอีกทีนะ อย่าเปลี่ยนศาสนา ชัดไหม ต้องสอนให้ลูกลูกหลานเป็นพุทธมามกะ แม้เขาจะเป็นพุทธมามเกกะบ้าง ต้องดึงเขากลับมาเป็นพุทธมามกะ นี่ เพราะการทำบุญปุพพเปตพลี หรือการทำบุญอุทิศไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญเท่านั้น โดยเฉพาะชีวิตหลังความตายสุขก็สุขนานทุกข์ก็ทุกข์ จ้ะ ซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหมดสิทธิ์ที่จะทำบุญ แต่ยังไม่หมดสิทธิ์ที่จะรับบุญ ตามทันไหม ดังนั้น จึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่จะต้องทำบุญแล้วก็อุทิศไปให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ถ้าวันใดเปลี่ยนศาสนาไปแล้ว แล้วไปทำบุญนอกบุญญาเขต ถามว่าได้บุญไหม มันก็ได้เหมือนสงเคราะห์โลกนี้นะจ๊ะแต่มันทีละกระจึง แล้วบุญทีละกระจึงมันจะไปถึงท่านได้อย่างไรอ่าเออ แล้วบุญทีละกระจึงจะไปถึงท่านได้อย่างไร ดังนั้น อย่าเปลี่ยนศาสนาเด็ดขาด เด็ด <laughs> ชัดไหม เอาอีกไหม เอาอีกเนาะ <laughs> นี่พอเสียงมามันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นช่วงแรกจะอยู่ในช่วงหาเสียงก็จะจะถือสากันเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ย <laughs> เพราะนั้นเนี่ยต้องให้เสียงคุณผู้ใหญ่เยอะๆนะ <laughs> นี่เนาะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงนี่นะ ใครจะมาแต่งงานกับเรา ถ้ามาอยู่ในความเชื่อของเรา แล้วเราจะเชื่อก็ได้ อันดับแรกคือส่งบวชเลย อ้าว ต้องบวชก่อน ถึงจะยืนยันความรัก นี่เนาะ เพราะเราจะต้องเป็นคู่บุญคู่บารมีกัน นี่เนาะ ตรงนี้ก่อนพิสูจน์รักก่อน แล้วก็ระหว่างบวชต้องฝึกตอนทนหิว เป็นพระแท้ ใช่จ้ะ นี่นะ อย่างน้อย หนึ่งพรรษา ต้องพิสูจน์รักอย่างนี้ นี่นะ และเคยเชื่ออะไรที่ผ่านมาก็ช่างเถิด แต่ต่อไปอย่าไปเชื่อ ตามทันไหม ให้เชื่ออยู่ในบุญญาเขต ชัดไหม ดีไหม เอาอีกไหม หมดแล้วนะ <laughs> เออ นี่นะ เอาก็ต้องพิสูจน์รักกันอย่างนี้ แล้วก็พอแต่งงานแล้วนี่ดูนะ นี่จ้ะ ศาสนาพิธีเนี่ย ที่อยู่ในบุญญาเขตมีอะไรต้องทำตาม ทุกอย่างเลย เราก็ต้องสวดมนต์ นี่นั่งสมาธิ เออ แล้วก็ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ อย่างน้อยทุกวันพระ ดีไหม อย่างนี้ถึงจะรักจริง เป็นคู่บุญคู่บารมีกัน ที่จะต้องทีทีอย่างนี้เพราะว่าเพิ่งมาใหม่ ต้องทั้งปลูกทั้งฝัง นี่นะ แล้วทั้งตอกทั้งกลบไปเลย เออ ชัดไหม เออ ทำเป็นไม่รู้ <chuckles>